สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจัน ฑาลวิจารณ์บอลนะครับวันนี้มาพูดคุยกันหลังเกมของไทยลีกนะครับหลายคู่หลายสนามคู่ใหญ่ทั้งนั้นนะครับวันนี้มาคุยกันว่าเกมเป็นยังไงไปได้เดียงแต่คู่ที่จบก่อนใครเพื่อนนะครับการท่าเรือเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้จบลงด้วยผลเสมอ1-1นะครับจริงๆท่าเรือน่าจะเก็บชัยชนะได้ด้วยเพราะว่าอุตส่าห์ได้จุดโทษนะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพีรดลฉ่ำรัศมียิงไม่เข้าแปรเรียดไม่มีเล่นมุมเลยนะฮะแปรเรียดแบบไม่ฉีกประตูเลยกะกินนิ่มครับแต่โทษทีอภิรักษ์นิ่งพอที่จะตะคุบเอาไว้ได้กินง่ายเกินไปนิวฉ่ำจังหวะนี้ถือว่าเป็นลูกที่เสียหายนะครับจากจะ3แต้มกลายเป็นมี1แต้มจริงๆแล้วทีมเนี่ยโมเมนตัมควรจะมาก่อนด้วยเล่นในบ้านแล้วก็ขึ้นนำไปก่อนจากกาก้าเมนเดสตั้งแต่นาทีที่16แล้วรักษาสกอร์จนจบครึ่งแรกจริงๆอ่ะครึ่งแรกโอกาสก็เยอะนะครับแต่ปิดกันไม่ลงนะจริงๆควรมีเข้าไป2ลูกขั้นต่ำแต่ทำไม่ได้แล้วก็มาโดนลูกจุดโทษตีเสมอฮะอิซุกิซัดนาทีที่65จากจังหวะแฮนด์บอลของการท่าเรือนะฮะแขนชูไปสะกิดก็เลยโดนเลยซึ่งการยิงจุดโทษของเชียงรายเนี่ยเรียกว่าก็ไม่ต่างกันนะแทบจะมุมเดียวกันกับพีรดลนะแต่ว่าหลอกได้พีรดลเห็นทำบ้างก็จะทำคืนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะเสมอ 1-1 เลยเปิดเข้าไปแผงหลังของเชียงรายเคลียร์ได้หมดอย่างใหญ่อย่างยักษ์วิกเตอร์กาโดโซมาโคบาลินีสเต็ปนี้แบ่งแต้มได้ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วสำหรับเชียงรายยันเสมอนอกบ้านนะเป็นผลงานที่เชียงรายต้องการแน่นอนขยับมาที่คู่ของแบงคอกยูไนเต็ดครับวันนี้ซัดแหลกเกินคาดถล่มพีทีประจวบนะที่ถือว่าเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มแรงเหมือนกันซัดไป4-1กันเลยทีเดียวโค้ชเตี้ยเรียกว่ากลับบ้านไม่ถูกก็เกมนี้ได้ประตูขึ้นนำนะครับตั้งแต่นาทีที่12จากเซยะคุโนริจากนั้น 45+2 นักเตะไทยฮะทำประตูได้กันตพลคีรีแดงช่วงหนึ่งมีโอกาสลงเล่นนะครับในU23 หน่วยก้านดีทีเดียววันนี้ยืนหน้าให้กับแบงคอกแล้วทำประตูได้ลูกยิงของเขาต้องชมปฏิวัติคำใหม่ฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยสมกับเป็นทีมชาติจริงๆบอลยาวนี้ต้องให้แกเลยฮะทำดีต่อเนื่องวางยาวออกมาด้านข้างฝั่งซ้ายถึงกันตพลเลยนะประตูดันออกมาครับจังหวะนี้คือถ้าไม่ออกมาเนี่ยโดนกระชากเดี่ยวอยู่แล้วแต่ออกมาแล้วกันตพลฉลาดนะครับกระดกหนีแล้วก็แตะลากยิงแบบเลือดเย็นนะใส่ลูกนี้ก็เป็นประตูที่เฉียบขาดลูกหนึ่งก่อนที่ลูก3นะจะตามมาจากมูเซนแองกัสนีนะซัดประตูที่3หนีห่างในนาทีที่64อันนี้ต้องชมวีระเทพป้อมพันธ์อีกแล้วนะฮะป้อมพันธ์นั่นเรียกว่ากดอันติอย่างต่อเนื่องกระชากลากลุยจ่ายแบบยกใส่พานมาให้กับมูเซนเลยนะยิงสวนผู้รักษาประตูแล้วก็ได้ลูก4จากเคียวกะนากามูระนักเตะทีมชาติสิงคโปร์นะซัดระยะไกลช่วงนี้สิงคโปร์เขาคึกจัดเพราะว่าเขาไปเล่นเอเชียนคัพก่อนเราแล้วนะเป็นเขาเรียกว่าโอกาสกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองของสิงคโปร์กำลังเกิดขึ้น ใน ACL ก็ผลงานดีในทีมชาติก็ดุดันนะฮะลูกยิงไกลของเคียวกะนากามุระเนี่ยแสดงเห็นถึงความมั่นอกมั่นใจและนาทีนี้สำหรับทีมชาติสิงคโปร์ก็หนีห่างไป 4-0 ก่อนที่ PT ประจวบก็จะตามมา 1 ลูกจากโรดริโกนะครับ 90+6 ปลอบใจก็ถือว่าเป็นเกมที่แบงคอกบุกแบบเต็มอัตรานะไม่มีผ่อนเกมปกติแล้วเนี่ยถ้านำได้เนี่ยจะมีการเน้นผลแต่นี่โชว์ดูให้เห็นว่าข้าพร้อมแล้วที่จะเขย่าบัลลังก์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ถ้าว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้เจอเมืองทองนะฮะหลายทีมก็คาดหวังว่าเมืองทองอาจจะแบ่งแต้มบุรีรัมย์ได้อย่างเงี้ยนะเพราะว่าเห็น passion ของชลบุรีที่ทำผลงานให้เห็นมาแล้วแล้วด้วยความที่เป็นคู่รักคู่แค้นนะฮะงูเหลือมกับเชือกกล้วยเพื่อนรำเมืองรำเพื่อนทองก็ขอวัดบารมีสักหน่อยแม้ฟอร์มของเมืองทองจะไม่ค่อยดีปรากฏว่าเกิดขึ้นจริงครับเมืองทองหล่นสู่ท้ายตารางเป็นที่เรียบร้อยหล่นไปถึงอันดับ13เลยนะครับวันนี้โดนบุรีรัมย์ถล่มแหลกครับ หดหูจัดครับในบ้านก็ไม่ได้เล่นครับไปเล่นสนามม.ธรรมศาสตร์อย่างงอฮะบุรีรัมย์นี่เขาก็จัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะตัวผู้เล่นวันนี้ที่ส่งลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะฮะยืนหน้าคู่กับบิโชลี่กลางก็อัดแน่นมาโดยโรเบิร์ตซูคาสิทธิ์พิธิวัฒน์สุจิธรรมกุลซ้ายขวาสัสลักษณ์นฤบดินทร์หลังพันษาดูเกาแล้วก็โคประตูเอทลิตมีแบงค์กลับมาเกมรุกของบุรีรัมย์เรียกว่าสดชื่นครับประตูขึ้นนำลูกแรกเนี่ยมาจากโรเบิร์ตซูนฤบดินทร์จ่ายทะลุให้ฮะแล้วก็ซูก็ซัดลอดขาผู้ศัตรูเมืองทองเข้าไปง่ายๆนะวันนี้นฤบดินทร์ประเดิมด้วยการไม่โชว์เหินดาวฮะจ่ายกริบๆตรงนั้นให้แล้วก็เผด็จศึกจากนั้นหน้าที่ต่อมากลายเป็นของบิชโชลี่นะครับที่ต่อกระสุนเข้าไปอันนี้ต้องชมแบงค์สุพนัทเหมือนตาฮะที่ตักบอลให้เขาแบบทะลุยกแผงดีทั้งคนยิงคนจ่ายตากมานี่หวังผลได้เลยฮะบิชโชลี่พักอกแล้วก็ซัดสวนเท่จัดๆในจังหวะนี้เมืองทองก็ได้แต่เคาะบอลไปเคาะบอลมานะฮะต่อบอลอยู่ในแดนบุรีรัมย์บุรีรัมย์สวนแบบโป้งโป้งโป้งเลยรู้เรื่องนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องต่อบอลเยอะแนวรับรั่วขนาดนี้บุรีรัมย์บอกของนิ่มเปิดมานาที 49 โรเบิร์ตซูก็จัดอีก 3-0 ไปเลยลูกนี้เรียกว่าเหวอจัดครับขาคณะคำยกโดนศาสลักไหประโคนสอนบอลฮะก่อนมาซีเกมไม่รู้จะเสียความมั่นใจไหมศาสลักเอาบอลลงแล้วแตะลอดขาคณะอย่างโหดครับแล้วก็เปิดให้กับซูพักอกเข้าจากนั้นก็ 4-0 ตามมาโรเบิร์ตซูจัดให้อีกดอกนาที 53 หนนี้นฤบดินทร์จ่ายให้แบบเดิมอีกแล้วนะฮะบิโชลี่ยิงติดแล้วก็เป็นซูซ้ำยิงลูก5เนี่ยฮะเหวอจัดจัดเมวินมัวแต่รอบอลครับสงสัยเผลอหลับโดนนฤบดินทร์ตัดบอลครับกระชากหนีเป็นจรวดเลยจังหวะนั้นภาพนี้เรียกว่าจะตามหลอกหลอนเมืองทองไปนานแสนนานนอกจากจะเป็นลูก5ที่เป็นสกอร์ที่บรรลัยที่สุดในการเจอกันทั้งคู่นี้ยังเจอฮะอ้ายมา5คนฮะเนี่ยพุ่งเป็นจรวดพร้อมกันเลยฮะและนฤบดินทร์นี้โชว์ฟอร์มดีในนัดที่แอนโทนีฮัสซันเข้าชมเกมด้วยนะฮะเลือกชมถูกแมตช์เดี๋ยวมีนฤบดินทร์ comeback แน่ฮะ ทำไมเพื่อนๆ comeback ได้นฤบดินทร์จะ comeback ไม่ได้ฮะนัดนี้ดันโชว์ฟอร์มเด่นซะนี่วัยแค่31เองนะครับอายุเยอะอันนี้ก็ติดทีมมาแล้ว ก็สร้างโอกาสมากที่สุด 3 ครั้งและจัด 2 แอสซิสต์สุดท้ายบิโชลี่ฝังลูกที่ 5 บุรีรัมย์ยิงเมืองทองเละเทะ ก็ไม่คิดว่าจะเละขนาดนี้เจอกันทีไรสนุกทุกทีนะฮะเมืองทองก็สู้ด้วยใจจริงๆแต่ว่ารอบนี้หนนี้ต้องยอมซีโรราบจริงๆนี่ขนาดบุรีรัมย์ไม่ได้เพจสุดอะไรมากมายนะเมืองทองยังยับขนาดนี้หล่นไปอันดับ 13 ของตารางครับมี 16 ทีมฮะตายแล้ว 5-0 ต้องพิจารณาตัวเองครับเมืองทองส่วนในคู่สุดท้ายราชบุรีเจอกับ BGPU ราชันมังกรถือเป็นทีมฟอร์มแรงนะฮะในลีกก็เรียกว่าชนะมาอย่างต่อเนื่อง 3 เกมไปแล้ววันนี้ต้องมาเจอตอใหญ่อย่าง BG ของมาซาทาดะอิชิอิที่วันนี้จัดเต็มด้วยตัวไทยเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นวาริศสัญชัยกฤษดากาแมนเจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญาสรานนท์อนุอินทร์ลงกันเต็มอัตราเดิมทีจันอีแกก็ใช้หน้าอย่างฟานาซารีนะฮะแต่ฟานาซารีเนี่ยปะทะกับโจนาธานเข็มดีจนได้รับอาการบาดเจ็บไปทำให้ BG แบบต้องเปลี่ยนแผนทันทีแกส่งสารัตลงไปนะฮะแทนกองหน้าอย่างฟานาซารีครึ่งแรกถือว่าอาจารย์อีทำทีมโดยที่ไม่มีชนาธิปสงกระสินทำได้ค่อนข้างดีเพจสูงเล่นเกมเร็วตัดบอลราชบุรีได้ตลอดนะครับแต่เหมือนเดิมนะฮะ BG ปทุมภายใต้การนำทัพของอิชิอิจะเจอปัญหาเรื่องของการจบสกอร์โอกาสนี่มีเยอะนะครับโนซึดะยัดไปให้กับโดอิหน้าประตูเน้นๆก็ยิงไปไหนไม่รู้หรือจะเป็นลูกกระชากยิงของเอกนิษฐ์ก็เหินไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันของราชบุรีเองเนี่ยมีโอกาสจากการซัดไกลมีลูกของธนวัฒน์ที่เกือบสร้างงานด้วยนะเกมนี้ธนวัฒน์ได้ยิงระยะไกลแบบโอ้โหเฉียดฉิวไปนิดเดียวตอนนั้นคนพากย์ยังบอกโอ้โห 1-0 หรือเปล่าเนี่ยวิถีทางมันใช่แล้วก็มีลูกซัดนะที่ตีเซฟสรานนท์อนุอินช่วยให้ BG ไม่เสียประตูสรุปเกมนี้แลกกันมันจัดโอกาส 10 ครั้งเท่าๆกันกลายเป็นเสมอกันไป0-0 จานอีประลองยุทธกับโค้ชโย่งที่กำลังมาแรงเกมนี้สู้กันได้สูสีก็พยายามปรับทุกระบบนะเอาชนาธิปสงกระสินลงไปเอาจอแดนเอมาวิเวกฉัตรมงคลทองคีรีแต่เกมมาสู้ราชบุรีได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วจริงๆสำหรับ BG ต้องปรับเปลี่ยนนะฮะเลข 2 ก็จะได้เสริมทัพสไตล์มาทาสดะอิชิสักทีคู่นี้จบ 0-0 ดูฮะชาวอาหรับยังมาดูฮะเซ็งเลยฮะราชบุรีที่ว่าแข็งๆเอาโค้ชอิชิไม่ลงอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นะถ้าเจอกันในสภาพนี้นะไม่รอดราชบุรีต้องบอกว่าตามสภาพแล้วกันเพราะว่าต่างชาติไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลยไม่แตกต่างจากนักเตะไทยทรงถือว่าดีขึ้นเล่นเพจเล่นเกมสวนหากองหน้าคมๆหน่อยอาจารย์อีกนะตารางคะแนนก็กลายเป็นว่าบุรีรัมย์นะฮะครองอยู่28แต้มตามมาด้วยแบงคอก24แข่งเยอะกว่าด้วยนะฮะ1นัดแล้วก็ราชบุรี23ท่าเรือ21 BG 19ท้ายตารางกลายเป็นเมืองทองพลังการนครราชสีมาลำพูนอุทัยนะฮะอ้าวสัปดาห์นี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ไปกันแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า